6 สัญญาณที่บอกว่าคุณรักเขา แต่ว่าเขาไม่รักคุณ ข้อแรกเลยค่ะ คุณเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อเขา แต่เขาไม่เคยมีสักอย่างเดียวค่ะ ที่อยากจะเปลี่ยนเพื่อคุณ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตของเขา เวลาของเขา นิสัยบางอย่างของเขา แต่คุณพยายามที่จะปรับตัวทุกอย่างเพื่อให้เป็นที่รักของเขา ข้อที่2เลยค่ะ คุณบอกรักเขาหลังทะเลาะกัน แต่เขาจะบอกเลิกคุณทันทีเวลาที่ทะเลาะกัน มันเป็นข้ออ้างเสมอค่ะ เวลาที่ทะเลาะกัน เขาก็จะบอกว่า งั้นเราเลิกกันเถอะ ตรงกันข้าม คุณจะบอกรักเขาเพื่อจะเหนี่ยวรั้งเขาไว้ แต่เขาบอกเลิกคุณ เพราะว่าเขารอโอกาสนี้มานานแล้วนะคะ ข้อที่3เลยค่ะ คุณอยากไปเดทกับเขา แต่ว่าเขาอยากไปเที่ยวกับเพื่อน เราจะให้เวลากับคนที่เราคิดว่าสำคัญค่ะ แสดงว่าเพื่อนเขาอาจจะสำคัญกับคุณในเวลานี้ ซึ่งก็ไม่ได้ผิด แต่หมายถึงว่าคุณยังสำคัญไม่มากพอ ข้อที่4เลยค่ะ คุณแคร์ทุกคำพูดที่เขาพูด แต่เขาอะค่ะ ไม่เคยแคร์สักคำที่คุณพูด เขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำค่ะว่าคุณเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้ว และข้อสุดท้ายเลยค่ะ เพื่อนคุณรู้ค่ะว่าคุณรักเขา แต่เพื่อนเขาก็รู้เหมือนกันค่ะว่าเขาไม่เคยรักคุณเลย แต่คุณเป็นคนเดียวค่ะที่รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่รักคุณ แต่พยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเพื่อให้มีเขาอยู่ในชีวิต เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยหลอกคุณ แต่ว่าคนที่หลอกคุณก็คือตัวคุณเองนะคะ